รับปิดประกันชีวิตก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นกับชื่อนี้นัก
อ่าฮะ
นะรับปิดประกันชีวิตนี่ก็เป็นกลุ่มธุรกิจประกันนะฮะ ภายใต้กลุ่ม BTS
อ่าใช่
ก็ถือว่าเป็นแบรนด์นิวนะฮะเป็นเจ้าใหม่
อือฮึ
ที่จะเข้ามารุกตลาดประกันชีวิตในประเทศไทยเราซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่า
ครับ
ถ้าเทียบ กับจำนวนประชากรนะ
อือฮึ
สัดส่วนผู้มีประกันชีวิตถือว่าน้อยมาก
น้อยน้อยน้อย
นะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ไปสอบถามสักหน่อยว่าเอ๊ะของ Rabbit ประกันชีวิตเนี่ยวาง positioning ตัวเองอย่างไร
อืม
นะฮะโดยเฉพาะในส่วนของการที่จะเอาคนไทยมาเป็นลูกค้าเนี่ยให้มากขึ้น
อ่าใช่
นะฮะจะทำได้เช่นไรแล้วก็ถ้าไปเทียบกับเจ้าใหญ่ๆในบ้านเรา
อือฮึ
เช่นไทยประกันชีวิต
อืม
BLA นะฮะ
อ่า
Rabbit ประกันชีวิตเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหน
อืมและที่สำคัญ product ของประกันรูปแบบต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่ดูแล้วมันจะแตกต่างกับประกันชีวิตที่มีอยู่ในตลาดอย่างไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับกับคุณกรณ์ ชินสวนานนท์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Rabbit ประกันชีวิตจำกัดมหาชนหรือว่า Rabbit Life นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณกรณ์ครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาและคุณสุภชัยครับสวัสดีตอนเช้าครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณกรณ์ขออนุญาตเริ่มต้นเช่นนี้ก่อนเอาเป็นว่าเราเปิดตัวมานานหรือยังเนี่ย Rabbit ประกันชีวิต
ครับก็จริงๆบริษัทก็เปิดตัวเนี่ยประมาณเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าบริษัทแม้จะเป็นแบรนด์น้องใหม่เนี่ยครับแต่จริงๆเราเป็นบริษัท ที่ operate มา 25 ปีแล้วนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เราก็มีฐานความรู้มีฐานลูกค้าแล้วก็มีโน้ตฮาวในตลาดนี้ ค่อนข้างมากครับเพราะฉะนั้นก็แม้จะเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ว่าเราก็มีรากฐานที่ยาวนานครับ
25 ปีนี่คือหมายถึงว่าเริ่มทำธุรกิจนี้มา 25 ปีแล้วถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคปัจจุบันเอาดูขนาดหน่อยให้เห็นภาพสักนิดหนึ่งของเรานี่มันจะวัดยังไงฮะคือจำนวนกรมธรรม์หรือว่ามูลค่ากรมธรรม์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ได้ครับก็จริงๆตลาดประกันชีวิตปัจจุบันเนี่ย เบี้ยรับรวมแต่ละปีเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก600,000 ล้านนะครับ
อืม
ก็มีผู้เล่นอยู่ประมาณ 22-23 รายนะครับเราก็เป็นผู้เล่นรายที่ 16-17 นะครับโดยปีที่แล้วนะครับ
อืมนะครับ
โอเคอันดับที่ 16 ถึง 17 แล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเอาทีนี้มุมมองในภาพรวมของอุตสาหกรรมรวมถึงการแข่งขันของธุรกิจประกันชีวิตก่อนสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเช่นไร
ครับก็ ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับจนถึง6เดือนแรกของปีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดเนี่ยครับก็ ทรงๆแล้วก็อยู่ในทิศทางขาลงนิดหน่อยนะครับเบี้ยประกันยังไม่กลับไปสู่จุดที่เป็นช่วงก่อนโควิดนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิด ตลาดมัน
ครับ
สัญญาณขาดไปอีกแล้วนะครับ
ครับ
ขออภัยนะฮะสักครู่หนึ่ง
ครับ นะฮะก็เอาเบื้องต้นก่อนนี่เริ่มมา 25 ปีละ นะฮะแล้วก็ดูแล้วพอร์ตก็ในแง่ของประกันชีวิตนี่ก็อยู่ลำดับที่ 16 ถึง 17 จาก 23 รายณปัจจุบันนั่นเองนะครับ
ก็เบี้ยแต่ละปีในส่วนของธุรกิจประกันชีวิตนี่ก็อยู่ที่ประมาณสัก
อือฮึ
600,000 ล้านบาทนะครับทีนี้จุดที่น่าสนใจคือการเปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะฮะคงต้องตั้งคำถามว่า BTS จะทุ่มน้ำหนักลงทุน
อือฮึ ครับ ครับ
มาที่ธุรกิจประกันตรงนี้มากน้อยขนาดไหน
อืม ใช่นะครับน่าคิดเหมือนกันนะครับแล้วก็คาดหวังยังไงเพราะว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอ๊ะธุรกิจประกันคนคิดเยอะนะ เพราะว่าหลังจากที่ก่อนอันนี้เรื่องของโควิดคนก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ จะสร้างความเชื่อมั่นตรงนี้อย่างไรเหมือนกันนะครับ
ก็เมื่อสักครู่นะฮะก็ทางคุณกรณ์เองก็กำลังพูดถึง
อือฮึ
เรื่องของภาพรวมอุตสาหกรรมรวมถึงการแข่งขันของธุรกิจประกันชีวิตนะครับ
ครับ
ก็ช่วงที่ผ่านมาอาจจะดูซบเซาลงไปบ้างแต่มันก็หลากหลายองค์ประกอบนะคือความเชื่อมั่นก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละนะครับในเชิงเซนติเมนต์แต่มันก็อาจจะมีเรื่องของ
อืม ครับ อือฮึ
ความอ่อนแอทางเศรษฐกิจนะฮะที่ขณะนี้เราก็อยู่ระหว่างการ
อืม
ฟื้นฟูแน่นอนฮะคือการซื้อประกันชีวิตมันก็ประหนึ่งคือการออมเงิน
ครับ อืม
ฉะนั้นการออมเงินหรือว่าการจะมีเงินออมได้เนี่ย
ครับ
นะฮะจะมีเซฟวิ่งได้มันก็ต้องมีฐานรายได้ที่มั่นคง
อืม
แล้วก็เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอยู่ในแต่ละเดือนนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นถึงจะมีการพิจารณาซื้อประกันชีวิตนะครับ
อ่าครับ ครับ
คุณกรณ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งสวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอเคสัญญาณขัดข้องไปเล็กน้อยเอาไปดูกันที่ภาพรวมแล้วก็การแข่งขันของธุรกิจประกันชีวิตต่อเลยครับ
ครับก็ ธุรกิจเนี่ยช่วง 6 เดือนแรกที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยอันนี้มันก็ยังไม่กลับไปที่จุดที่ก่อนโควิดนะครับแต่ว่า
อือฮึ
แน่นอนฮะว่าในตลาดแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นการแข่งขันที่สูงขึ้นในการแย่งเบี้ยประกันที่เป็นพีซเดิมนะครับแต่ว่าจริงๆอยาก
อือฮึ
จะชวนพูดคุยว่าตลาดนี้เองเนี่ย potential มันเป็นยังไงนะครับถ้าเราดูช่วงก่อนโควิดเนี่ยนะครับตัวตลาดเองเนี่ย
อืม
ทศวรรษก่อนโควิดช่วงประมาณ 10 ปี 2010 ถึง 2019 เนี่ยโตจาก 3 แสนล้านเป็น 6 แสนล้านนะครับหรือประมาณ
อือฮึ
1 เท่าตัวเลยนะครับซึ่งถ้าเราดูว่าโควิดกำลังจะจากเราไปแล้วเนี่ยอันนี้เราก็เห็นว่า potential ในการไปต่อมันยังค่อนข้างสูงทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเราดูเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ
อือฮึ
penetration ของ life insurance premium to GDP ของเราเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ 3% กว่าๆนะครับเนี่ยที่สิงคโปร์อยู่ที่ 10% ญี่ปุ่นที่ 7% นะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่ยังมีอีกมากเลยในตลาดนี้ซึ่งก็รวมกับการที่คนไทยมากกว่า 60% เนี่ยอาจจะยังเข้าไม่ถึงผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้มีตั้งแต่คนเจเนอเรชันใหม่นะครับมีตั้งแต่
อืม ครับ
กลุ่มผู้มีรายได้ปานกลางหรือไม่มากเท่าไหร่นะครับผมว่าโอกาสในการที่ เราจะเข้าถึงคนกลุ่มนี้ให้ผลิตภัณฑ์ที่ให้โอกาสในการออมใช่ไหมครับให้โอกาสในการสร้างหลักประกันให้เขาเนี่ยอันนี้ผมว่ามีอีกมากเลยครับ
อืม ทีนี้ก็ด้วยสัดส่วนของประชากรที่มีประกันชีวิตนี่มันค่อนข้างจะน้อยแน่นอนฮะภารกิจหลักคือเราจะต้องทำอย่างไรที่จะดึงคนเหล่านั้นให้มาศึกษาเรื่องของประกันชีวิตให้ได้ทีนี้ คำถามคือแล้วเราจะ educate คือจะให้ข้อมูลกับคนเหล่านี้อย่างไรในการที่จะดึงหรือว่าชักชวนมาซื้อประกันชีวิตครับ
ครับผมว่า จากที่เราเห็นตลาดโตมาอย่างมากในสมัย ก่อนเนี่ยนะครับเราก็เรียนรู้อย่างหนึ่งว่าช่องทางการขายเนี่ยมีผลมากในการ โน้มน้าวจิตใจนะครับทีนี้ในตลาดในรูปแบบเดิมเนี่ยช่องทางการขายหลักก็คือผ่านทางธนาคารพาณิชย์แล้วก็ผ่านทางตัวแทนเป็นหลักนะครับซึ่งมันก็แม้ว่าทำให้ตลาดเติบโตมามากเนี่ยแต่ว่าก็อาจจะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆผมยกตัวอย่างนะฮะ ช่องทางเหล่านี้เป็นช่องทางที่ cost to serve ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะขายประกันที่เบี้ยประกันขนาดเล็กหน่อยขนาดปีละ 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทเนี่ยถ้าใช้ช่องทางเดิมๆเนี่ย cost to serve อาจจะไม่ตรงกับช่องทางนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไปไม่ถึงผู้บริโภคในกลุ่มใหม่ๆหรือกลุ่มที่ยังไม่ถูก penetrate นะครับเราคิดว่ามันเป็นโอกาสว่าถ้าเราทำการสื่อสารทางตรงนะครับแล้วก็พยายามที่จะ convert ลูกค้ากลุ่มนี้มาเป็นลูกค้าทางตรงหรือผ่านทางช่องทางอื่นๆที่เป็น point of sale ที่มีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม BTS เองหรือว่า ในช่องทางต่างๆเนี่ยที่มี cost to serve ต่ำกว่าเนี่ยผมคิดว่าเราเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ได้มากกว่าผมคิดว่าในเรื่องความรู้เนี่ย คนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆรุ่นใหม่ๆหรือว่าคนที่ underserved อยู่เนี่ยผมคิดว่าเขามีความต้องการที่จะออมมีความต้องการที่จะสร้างหลักประกันมีความต้องการที่จะมีประกันสุขภาพอยู่แล้วแต่ว่าตลาดในรูปแบบเดิมอาจจะยังเข้าไปไม่ถึงเขามากกว่าครับ
ขอให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งคือถ้าเราไปดูประกันชีวิตเอาเจ้าใหญ่ๆรุ่นก่อนๆโอเคเขาก็จะขายผ่านแบงก์เป็นช่องทางแบบดั้งเดิมนะครับของเราเนี่ยรับปิดประกันชีวิตก็ฟังดูแล้วคงจะเป็นประกันชีวิตรุ่นใหม่นะที่จะเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยมีประกันชีวิตเนี่ยในทางปฏิบัติแล้วเราจะขายอย่างไรผ่านช่องทางไหน
ครับผมยกตัวอย่างถึงกลุ่มหนึ่งถึงกลุ่มน้องๆคนรุ่นใหม่ดูนะครับน้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ย เราก็ทำ market research แล้วเราก็ลองพูดคุยกับเขาดูนะครับพูดถึงผลิตภัณฑ์แล้วเดี๋ยวไปถึงช่องทางนะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยพอเราคุยกับน้องๆคนรุ่นใหม่ก็แน่นอนอาจจะยังสุขภาพแข็งแรงอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องของ
อืม
สุขภาพมากนักแต่ว่ามี need อันหนึ่งที่เขามีแน่ๆก็คือเริ่มทำงานใหม่พี่ลดหย่อนภาษียังไงดีครับพี่ลดหย่อนภาษียังไงดีครับใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยด้วยกลุ่มผลิตภัณฑ์เดิมที่มีในตลาดเนี่ย ต้องซื้อประกัน 10 ปี แล้วก็ครบ 10 ปีถึงจะได้เงิน
อืม
ก้อนแรกคืน อันนี้อาจจะไม่ตรงกับวิธีคิดของน้องๆรุ่นใหม่ที่อาจจะต้องบริหาร cash flow ระหว่างทางมากกว่าใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ออกผลิตภัณฑ์ที่มีการคืนเงินระหว่างทางค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้คืนทั้งเต็มจำนวนแล้วที่ปลายทาง อันนี้เป็นชุดว่าผลิตภัณฑ์เราพยายามจะคิดให้ต่าง
อืม
ทีนี้พอผลิตภัณฑ์ต่างจะไปถึงเขาได้ยังไงนะครับ ผมคิดว่ามันมีโอกาสหลักๆอยู่2อย่างหนึ่งก็คือเราสื่อสาร direct กับเขานะครับ
อืม
เราให้เขาซื้อทางช่องทางออนไลน์ ไม่กี่คลิกทำได้เลยทำได้ไหมนะครับ
อืม
หรือในกลุ่มที่2ก็คือว่าใน BTS Group เองเนี่ยเราพยายามสร้าง Rabbit Ecosystem ขึ้นมานะครับ
อืม
ที่มี component หลักในนั้นหนึ่งอันก็คือ Rabbit Care ที่เป็นออนไลน์ Marketplace ขนาดใหญ่สำหรับประกัน โดยส่วนใหญ่ก็เป็นประกันวินาศภัยนะครับแต่ว่าแน่นอนเราก็พยายามที่จะ
อืม
adapt ความสามารถของเขามาเป็นการโฆษณาและการขาย direct ทางประกันชีวิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเชิงช่องทางเนี่ยเราเข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้ผ่านทางช่องทางที่เป็นดิจิทัลค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เป็นทางหนึ่งที่เราพยายามจะทำสำหรับน้องๆคนรุ่นใหม่ครับ
โอเคคือฟังดูแล้วช่องทางเราก็จะแตกต่างจากเจ้าใหญ่ๆเจ้าดั้งเดิมแน่นอนแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์อันนี้ผมฟังดูแล้วน่าจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยถูกต้องไหมฮะ
เราก็จะพยายามที่จะมีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ แล้วก็ง่ายกับลูกค้ามากขึ้นใช่ครับ
อ่า
อืมนะครับเอ๊ะมันมีอยู่ product อย่างที่คุณกรณ์พูดถึงว่าเอ๊ะเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาประกันส่วนใหญ่ก็10ปีคืนกันบ้างแต่ของเราเนี่ยจะเร็วกว่านั้นเท่ากับว่าเราก็มั่นใจว่าโอเคนั้นหน้าตักเราก็เพียงพอไหมครับเพราะว่าโอเคเราอาจจะขายประกันไป2ปีคืน5ปีคืนซึ่งมันเร็วกว่าปกติอย่างแบบนี้ฮะในแง่ของการบริหารจัดการความเสี่ยงตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้ว เราก็เน้นเรื่องการบริหารความเสี่ยงเสมอ เพราะว่า บริษัทประกันชีวิตนะครับ ก็เป็นบริษัทเป็นธุรกิจที่บริหารเงินของประชาชนในระยะยาวนะครับซึ่งเราก็เน้นเรื่องการบริหารความเสี่ยงตรงนี้เสมอ
ครับ
เราทำสองอย่างหลักๆนะครับหนึ่งก็คือเรามีฐานทุนเพิ่มเติมที่แข็งแรงนะครับ จากการที่ ผู้ถือหุ้นใหญ่ของเราเป็นบริษัทที่แข็งแรงนะครับ
ครับ
เราก็มี CAR ratio เนี่ยที่เกินที่ กฎหมายกำหนดเนี่ยอยู่1เท่าตัวเลยนะครับ เรา maintain CAR ไว้ที่ประมาณ 300% นะครับที่ทางคปภ.เนี่ยต้องการให้ maintain อย่างน้อยแค่ 140% เองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือฐานทุนจุดที่1 จุดที่2 ก็คือว่าในการบริหาร
ครับ
cash flow ของเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะลงทุนที่จะ match maturity กับ liability ของเราให้ชัดเจนนะครับเราพยายามที่จะไม่เปิด gap asset liability มากนักนะครับ เพื่อที่ make sure ว่าไม่ว่าเราออกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเป็นการคืนเงินในรูปแบบไหนที่อาจจะตรงโจทย์กับลูกค้าของเราเนี่ยเรายังมี ความสามารถในการที่จะบริหารเงินและมี cash flow ที่เพียงพอในการคืน ตามที่เราสัญญาไว้ครับ
อืมครับนี่ถ้าผมดูในช่วงที่ผ่านมา product ที่เป็นพระเอกของเราเลยเนี่ยฮะมันเป็นประกันรูปแบบใดฮะคุณกรณ์
ครับจริงๆเราคิดหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
เรามีผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่เป็นระยะยาวสุดเลยใช่ไหมครับเหมือนผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตปกติว่าคุ้มครองคุณลูกค้า
อืม
whole life
อืม
อันนี้อาจจะจุดแตกต่างอาจจะไม่มากเทียบกับคนอื่นแต่ว่าเราคิดว่าเอ๊ะแล้วจุดที่เราจะต่างเพิ่มเติมเนี่ยก็คงไปอยู่ที่ไรเดอร์ที่เป็นสุขภาพต่างๆผมยกตัวอย่างนะ
อืม
ถ้าเกิดไรเดอร์สุขภาพปกติโรคร้ายแรงหรือว่ามะเร็งในตลาดเนี่ย
อืม
คุณลูกค้าเวลาที่ซื้อเนี่ยถ้าเจอมะเร็งในแต่ละขั้นอาจจะได้รับเงินคืนที่แตกต่างกัน
ครับ
ในแต่ละขั้นตอนนะครับซึ่งบางทีตอนที่เราทำ research กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็บอกอ่านแล้วเข้าใจยากนะครับเราก็เลยคิดว่าทำยังไงให้ง่ายอ๋อถ้าเกิดเจอมะเร็งเราก็คืน
อืม
100% ของทุนประกันเลย
อืม
โดยที่ไม่ได้สนใจว่าเป็นมะเร็งขั้นไหนขั้นไหนขั้นไหนเราพยายามที่จะสอดแทรกวิธีคิดแบบนี้
ครับ
เข้าไปในทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับตั้งแต่สุขภาพมะเร็งอย่างที่เรียนตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ลดหย่อนภาษี 10/3 ที่เราจะคืนเงินลูกค้าให้เร็วขึ้น
อืม
นะครับแทนที่จะไปรอคืนสุดทางแล้วก็เลื่อยไปถึงผลิตภัณฑ์เงินออม ปกตินะครับที่เป็นออมระยะกลางที่ลูกค้าก็จะมีฟีเจอร์ที่สามารถที่จะ ได้รับความคุ้มครองที่มากกว่าถ้าเกิดซื้อกับเรานะครับ
อืม เอาภาพการเติบโตในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็หลังจากนี้สักหน่อยนะฮะมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับก็ปีนี้เองจริงๆตลาดเนี่ยลดลงประมาณ 2% นะครับแต่ว่า
อืม
year to date เราโตประมาณสัก 20%
อืม
นะครับถึงสิ้นปีนี้เองเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเราโตสัก 60-70%
อืม
นะครับก็ เป็นถือว่าเป็นปีที่ดีของบริษัทนะครับก็เป็นฤกษ์ดีที่เรารีแบรนด์แล้วก็ทำผลงานได้ดีทีนี้ ในระยะกลางเองเนี่ยเรา มุ่งหวังว่าเราจะ ขยายตลาดออกไปสู่ตลาดกลุ่มใหม่ๆกลุ่ม คนรุ่นใหม่กลุ่มผู้มีรายได้ไม่มากแบบที่ได้เรียนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถ offer ผลิตภัณฑ์ที่ตรงในช่องทางที่ตรงให้กับกลุ่มนี้ได้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าในช่วง 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะเติบโตไปเป็น บริษัทประกัน top 10 ของเมืองไทยให้ได้ครับ
อืม ทีนี้ถามสักหน่อยเอาควบคู่ไปกับธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยมันมีธุรกิจส่วนอื่นไหมที่เราจะขยายหรือว่าจะไปทำเพื่อเสริมส่งกับตัวของประกันชีวิตในปัจจุบันครับ
ครับก็ BTS Group เราก็คิด ในเรื่อง Ecosystem เป็นหลักนะครับก็จริงๆแล้ว Rabbit Life ก็เป็น หนึ่งใน Key Component ของ Rabbit Ecosystem ที่เราพยายามทำนะครับถามว่า Rabbit Ecosystem คืออะไรคือกลุ่ม บริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง การเงินนะครับ โดยที่ส่วนใหญ่เนี่ย present ก็จะใช้แบรนด์ identity ที่เหมือนกันใช้กระต่ายตัวเดียวกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยอยากได้ผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต ก็ เราก็มี Rabbit Life ที่ offer สิ่งนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ผลิตภัณฑ์ประกันวินาศภัย อยากเปรียบเทียบราคา เราก็มีRabbit Care นะครับที่เป็นออนไลน์ Marketplace ขนาดใหญ่
อืม
ที่ช่วยในการเปรียบเทียบอันนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้สินเชื่อ ยื่นขอสินเชื่อนะครับ เรามี Rabbit Cash นะครับที่ทำให้ลูกค้าขอสินเชื่อ Nano Finance กับเราได้นะครับ แล้วก็ แม้กระทั่งการ มาช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์นะครับ ปัจจุบันเราก็มี Rabbit Selection ทั้งหมดเนี่ยเป็น Ecosystem ที่เราพยายามสร้างนะครับ โดยที่เราสร้างเป็นเหมือนUnify App ขึ้นมาที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาเนี่ยเพื่อที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ เข้าถึง one stop shopping ได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเข้ามาเนี่ยมันก็มี synergy ต่างๆนะครับ ซื้อผลิตภัณฑ์กับเราได้ reward ที่เอาไปใช้รวมกันได้ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการขึ้นรถไฟฟ้าที่เป็น bread and butter business ของกลุ่มเราด้วยนะครับ
อืมมีจะคล้ายๆกับประกันเจ้าอื่นๆไหมฮะที่ว่าอาจจะมีการเอาเงินไปบริหารต่อไปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่ม เช่นพวกธุรกิจอย่าง asset management เป็นไงมีไหมฮะ
ปัจจุบันเราจริงๆเราทำธุรกิจที่เป็นLBDU ของเราอยู่แล้วนะครับ คือเราเสนอขายกองทุนให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ
อืม
ปัจจุบันนี้เราเน้นว่าคุณลูกค้ามาอยู่ที่ Rabbit Life เนี่ยสามารถที่จะซื้อประกันก็ได้ ซื้อกองทุนผ่านเราก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็กำลังสร้าง partner ใหม่ๆที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะขยายฐานลูกค้ากองทุนอันนี้มากขึ้นได้นะครับ เรายังคงยังไปไม่ถึงจุดที่จะทำเป็น asset management ต่อนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งที่ผมว่าพอฐานลูกค้าเราใหญ่ขึ้น เราก็คงจะคิดต่อไปให้ครบต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับ
ครับคือสามารถต่อยอดไปได้ โอเค คุณกรณ์ทิ้งท้ายสักหน่อยมีแผนจะเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์อย่างไรไหมครับ
ครับจริงๆเราเป็นบริษัทลูกตรงของ UCity อยู่แล้วนะครับณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานะไกลๆเองของเราเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ comply ตาม กติกาของตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วนะครับ ในอนาคตถ้าบริษัทโตขึ้นแข็งแรงตามแผนที่เราพยายามทำอยู่เนี่ยก็แน่นอนผมว่ามันก็เป็นโอกาสที่เราพูดคุยกันตอนนั้นครับ
อาจจะในกรอบ3 ปีไหมเป็นไปได้หรือเปล่า
ก็ ผมว่ามีโอกาสครับ
ครับ
โอเควันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณกรณ์ ชินสวนานนท์นะครับกรรมการผู้จัดการของ Rabbit ประกันชีวิตหรือว่า
อืม
Rabbit Life นั่นเอง
ครับแหมผมว่าน่าสนใจตรงประเด็นที่ว่ามีการออกแบบในเรื่องของประกันที่มันจะแตกต่างจากประกัน ในปัจจุบันที่มีอยู่หลายๆบริษัทก็คือในเรื่องของการคืนเงินประกันที่มันจะเร็วกว่าเดิม
<laughs> อันนี้อาจจะโดนใจวัยรุ่น
<laughs> นะ อ่าใช่
ถูกใจวัยทีน
อ่าใช่แล้วนะครับ
คือถ้าประกันชีวิตแบบดั้งเดิมเนี่ยแน่นอนคนที่ซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีรายได้มั่นคงแล้วก็ทำงานมานานพอสมควรละ
อือฮึ อ่าใช่ ครับ
อาจจะส่งลูกจนเรียนจบไปแล้ว
อืมอืมครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยคืออยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะลอยตัวแล้วล่ะ
อ่าอ่าอ่าครับ
นะก็พอมีเงินเหลือไปออมได้
อืม
ฉะนั้นด้วยวิถีเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกับคนยุคใหม่
อืมอ่าใช่
หรือว่าเจนที่มันอ่อนวัยกว่านะฮะเนื่องจากไอ้เจนที่มันอ่อนวัยกว่าเนี่ยมันเป็นช่วงที่ต้องต่อสู้ดิ้นรน
อ่าใช่ ครับ
นะสร้างเนื้อสร้างตัวไอ้ครั้นจะไปออมแบบโอ้โหอีก20ปีคืนอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อ่า
มันก็คิดแล้วคิดอีกเอาไว้ก่อนดีกว่าใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้ามันมีประกันชีวิตแบบที่อ่ะเมื่อกี้ทำไมนะฮะ
<laughs> ครับ อืม อืม
5ปีคืน10ปีคืน
อ่าใช่
ว่ากันไปสุดแล้วแต่ผลิตภัณฑ์อันนี้มันจะสอดคล้องกับพฤติกรรม
อ่า อืมอืม
แล้วก็สถานภาพของคนยุคใหม่เนี่ย
อืมอืม
หรือว่าคนที่มันเจนอ่อนกว่าเนี่ย
อ่าฮะ
ได้มากขึ้นกว่าเดิม
อ่าใช่และที่สำคัญคือใช้เขาเรียกว่า Ecosystem ของในกลุ่ม BTS เลยนะ
อืม
ที่ให้จะได้ประโยชน์ได้ไงอย่างกรณีของ Rabbit Care อย่างเงี้ยอย่าง บางคนอาจจะอยากทำประกันแต่ไม่มีเงินก้อน
อืม
ก็ใช้บริการของ Rabbit Care อันนี้ก็จะเป็นการเสริมในแง่ของ Ecosystem ในกลุ่มของ BTS ได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เนี่ยก็จับตามองนะคือ
ครับ
ธุรกิจประกันนะมันคือธุรกิจการเงิน
อืม
BTS เนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่า BTS คนอาจจะรู้จักว่าทำรถไฟฟ้าก็ทำจริง
อ่าใช่
ก็ BTS นั่นแหละทำรถไฟฟ้าแต่ด้วย
ครับ
background ของ BTS เนี่ย
อืม
ในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มจากธุรกิจการเงิน
อืม
ผมว่าเขาทำได้ดี
อืมอืม
นะส่วนที่ว่าจะเอา Rabbit ประกันชีวิตนี้ไปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มกันเช่นไรนั้นก็เฝ้าจับตามอง
ครับ